สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคย สำหรับคลิปนี้ครูก๊อบก็จะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ onet ม หก ปี หกสาม นะครับ ซึ่งเป็นข้อที่ ยี่สิบสาม ข้อนี้เป็นเรื่องของอนุกรมเลขคณิต ถามว่ายากไหมเนี่ยมันมีจุดที่ต้องระวังแล้วกัน มันมีจุดที่แบบถ้าน้องๆคำนวณแบบหยาบๆอาจจะพลาดได้ เดี๋ยว choice เขามารอนะครับ choice ไม่ใช่ choice ที่ถูกนะไอ้ที่มารอเนี่ยโอเคนะ ค่อยๆตีความโจทย์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคำนวณยังไง คำนวณไม่ยากนะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูโจทย์กันดีกว่าครับ ข้อ ยี่สิบสาม ครับน้องๆเขาบอกหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเนี่ยเคลื่อนที่ตามแนวเส้นตรงนะฮะ โดยที่เวลานะ เวลาตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งวินาทีหุ่นยนต์ตัวนี้เคลื่อนที่ได้ทาง ห้าสิบ นิ้ว อ่ะวินาทีที่หนึ่งนะครับ วิ่งอย่างเร็วเลยเพิ่งใส่ถ่านมาไงนะครับถ่านแรงดีเหลือเกินวิ่งไปห้าสิบนิ้ว พออีกหนึ่งวินาทีตัดมาวิ่งได้แค่สี่สิบแปดนิ้วคือวิ่งได้น้อยลง นะวิ่งได้น้อยลงถ่านเริ่มจะอ่อนแล้วพอวินาทีที่สองถึงสามเนี่ยก็วิ่งได้แค่สี่สิบหกนิ้วเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะถามว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เคลื่อนที่ในทำนองนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งหยุดนิ่ง หยุดนิ่งสุดท้ายคือถ่านหมดใช่ไหมไม่ขยับ ระยะทางทั้งหมดที่หุ่นยนต์นี้เคลื่อนที่ได้คือกี่นิ้วแปลว่าน้องๆต้องเอาห้าสิบนิ้วมาบวกกับสี่สิบแปดนิ้วมาบวกกับสี่สิบหกนิ้วถูกปะบวกบวกบวกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เห็นภาพนะครับครูก๊อบจะเขียนอย่างนี้นะอันนี้เป็นระยะทาง นะครับเขียนแผนภาพให้ดูนะครับ ระยะทางนะ อ่ะอันนี้ก็คือเวลา นะครับเวลา ตอนที่เวลาเป็นศูนย์วินาทีนะครับศูนย์วินาทีถึงหนึ่งวินาทีอ่ะสมมติเขาเคลื่อนที่ได้ระยะทางตรงนี้ก็คือห้าสิบนิ้วอันนี้คือหนึ่งวินาทีแรกเห็นไหม พอไปจากวินาทีที่หนึ่งแล้วก็ไปถึงวินาทีที่สองเขาเคลื่อนที่ได้อีกแต่ครั้งนี้สั้นลงคือวิ่งได้แค่สี่สิบแปดนิ้ว แล้วก็จากวินาทีที่สองไปสามมันก็จะสั้นลงอีกเหลือสี่สิบหกนิ้ว จากวินาทีที่สามไปสี่เนี่ยก็จะสั้นลงเหลือสี่สิบสี่นิ้วถูกไหม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งวินาทีก่อนสุดท้ายมันจะต้องเหลือสองนิ้ว ทันไหมฮะ แล้วก็ช่วงถัดไปก็คือศูนย์นะฮะ โอเคไหม ฉะนั้น ช่วงที่หนึ่งนะครับก็คือพจน์ที่หนึ่งคือห้าสิบ ถัดมาก็คือพจน์ที่สองเป็นสี่สิบแปด แล้วก็ สี่สิบหก มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึง ศูนย์ น้องๆครับ เวลาเรานับเนี่ยเรานับตรงนี้คือ หนึ่ง วินาที สอง วินาที สาม วินาที แสดงว่าเมื่อผ่านไป หนึ่ง วินาทีเนี่ยมันก็จะเกิดพจน์ที่หนึ่ง ทันไหม ผ่านไป สอง วินาทีก็จะเกิดพจน์ที่สอง อ่า ฉะนั้น เวลามันเกิดเลขศูนย์ขึ้นตรงนี้ไม่นับ ทันไหมไม่นับ ผลบวกที่เราต้องการจริงๆมันก็คือ ห้าสิบ บวก สี่สิบแปด บวก สี่สิบหก บวก สี่สิบสี่ บวกจนกระทั่งถึงพจน์สุดท้ายคือบวกสอง เนาะ นั่นคือบวกสอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้สูตรในการคำนวณนะครับเพราะว่าจำนวนพจน์มันเยอะอยู่ มาทบทวนสูตรกันนิดนึงนะครับภาพทิ้งไว้อย่างนั้นนะ สูตรนะครับ ทบทวนอันนี้คือสูตรที่เราต้องจำได้นะครับสำหรับลำดับเลขคณิตนะพจน์ทั่วไปคือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d อันนี้ไม่ต้องที่มาที่ไปเลยละ เริ่มตรงนี้แหละนะครับ ส่วนผลบวกนะครับผลบวกเนี่ยก็คือ เอส เอ็น จะเท่ากับ n ส่วนสองคูณพจน์ที่หนึ่งบวกพจน์สุดท้ายทันไหมฮะ เอส เอ็น เนี่ยมันมีหลายสูตรแต่ข้อนี้ใช้สูตรนี้ก็พอแล้วถ้าอยากรู้ว่าอีกสูตรคืออะไร ก็เอา เอ เอ็น ตัวเนี้ยทั้งก้อนเนี้ยแทนลงไปมันก็จะขยายยาวออกไปนะครับก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง ทีนี้ประเด็นคือไม่ว่าน้องๆจะทำอะไรในลำดับชุดนี้น้องๆจะต้องหาจำนวนพจน์ให้ได้ก่อนนั่นคือจากห้าสิบไปถึงสองเนี่ยมันกี่พจน์ นะฮะหาจำนวนพจน์ก็คือหาตัว n โดยที่เรามีพจน์ที่หนึ่งเนี่ยคือห้าสิบถูกไหมพจน์สุดท้ายให้เป็น เอ เอ็น เท่ากับสองแล้ว d ผลต่างร่วมระวัง ผลต่างร่วมระวังครับจากห้าสิบไปถึงสี่สิบแปดมันลดลง เนาะลดลงเท่าไหร่สองแสดงว่า d คือลบสองครับ d ต้องเป็นลบน้องจำได้นะว่าตัว d เป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้นะฮะ ถ้าใครใส่ d เป็นบวกสองจะผิดนั่นไม่ได้เกิดจากความเข้าใจเลยนะครับเกิดจากการจำมาผิด ทีนี้เราเอาทั้งหมดนี้ไปใส่ในสูตรว่า เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d นะแทนค่า เอ เอ็น คือพจน์สุดท้ายพจน์สุดท้ายคือสอง พจน์แรกคือห้าสิบ แล้วก็บวกกับ n ลบหนึ่ง คูณ d แทนค่าลงไปนะครับตรงนี้นะให้แทนค่าลงไปน้องก็แทนนะครับจากนั้นก็คิดเลขมาคิดเลขอย่างไรก็เป็นห้าสิบบวกอะไรเอาลบสองคูณ n ก็เป็นลบ สอง เอ็น ใช่ไหมอ่าคูณแล้วเปิดวงเล็บเลยนะเป็นลบ สอง เอ็น เอาลบสองคูณลบหนึ่งก็เป็นบวกสองข้างนี้ก็คือสองทันไหม อ่าโอเคคิดเลข ย้ายสองไปลบกันลบลบเหลือศูนย์ ศูนย์นี่ย้าย สอง เอ็น มา สอง เอ็น เท่ากับห้าสิบแปลว่า n ตัวเดียวคือ ยี่สิบห้า แสดงว่าทั้งหมดเนี่ย มันคือยี่สิบห้าวินาที แล้วมันจะจบด้วยเลขสองนะครับพจน์สุดท้ายคือสองพจน์ถัดไปเป็นศูนย์ซึ่งไม่นับ นะครับอย่าไปนับนะที่ครูก็บอกว่าข้อนี้มันมีการหลอกจำได้ปะมันหลอกตรงศูนย์ถ้าน้องๆไปนับศูนย์เพิ่มมาอีกพจน์หนึ่งมันจะกลายเป็นยี่สิบหกและยี่สิบหกมันจะผิดเห็นยัง อ่ะทีนี้ สุดท้ายนะครับสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องมาหาว่าผลบวกมันคือเท่าไหร่นะก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองคูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น สรุปมันคือยี่สิบห้าพจน์งั้นเป็น s ยี่สิบห้า แทน n ด้วยยี่สิบห้าส่วนสองพจน์ที่หนึ่งก็คือห้าสิบ พจน์สุดท้ายก็คือสองเห็นไหม อ่ามันก็จะเป็นยี่สิบห้าคูณห้าสิบสองหารด้วยสองก็เหลือยี่สิบหกนะครับก็เป็นยี่สิบห้าคูณยี่สิบหก มา อ่าได้เท่าไหร่ก็เป็นคำตอบนะอ่าน้องๆก็ตั้งคูณนะครับยี่สิบหกคูณยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบทดสาม ห้า สอง สิบ สิบสาม สอง หก สิบสองทดหนึ่ง สอง สอง สี่เป็นห้าได้เท่าไหร่ ศูนย์ ห้า หกก็เป็นหกร้อยห้าสิบมีไหมโอเคมีช้อยสรุปว่าหุ่นยนต์ตัวนี้นะไปได้หกร้อยห้าสิบนิ้ว <laughs> ไม่ใช่เมตรนะฮะนิ้วฟังดูเหมือนเยอะหกร้อยห้าสิบนิ้วช้อยที่สี่ครับ นะฮะอันนี้หกร้อยห้าสิบนิ้วก็ไม่ได้เยอะนะเนี่ยเดินไปเรื่อยๆถ่านหมดสรุปจุดหลอกก็คือมันจะหลอกไอ้ตรงเลขศูนย์ตัวสุดท้ายให้น้องๆคำนวณว่าห้าสิบ สี่ แปด สี่ หกแล้วไปนับศูนย์มาเป็นพจน์หนึ่งพอมันเป็นอีกพจน์หนึ่งปั๊บมันก็จะเพี้ยน <laughs> โอเคนะ อันนี้ก็ใช้สูตรเบสิกพื้นฐานทำไปตามขั้นตอนนะครับประเด็นคือเรามีการจำสูตรได้หรือเปล่า นะฮะงั้นเรื่องลำดับและอนุกรมเนี่ยต้องจำสูตรให้ได้สูตรมันไม่ยากนะน้องๆนะในเรื่องลำดับและอนุกรมเนี่ยเอาจริงๆนะ สูตรมันมีแค่สี่สูตรอะใช่ไหมสูตรมีแค่สี่สูตรก็คือลำดับเลขคณิตลำดับเลขาคณิต อนุกรมเลขคณิต อนุกรมเลขาคณิตมันมีแค่สี่สูตรนะครับน้องๆจำสี่สูตรนี้บวกความเข้าใจความเข้าใจก็คือมันเพิ่มขึ้นลดลงยังไงมีผลต่างร่วมมีอัตราส่วนร่วมมันคำนวณยังไงแค่นี้แล้วก็ฝึกทำโจทย์อยู่บ่อยๆนะครับจำสูตรได้มีประสบการณ์มากพอเข้าห้องสอบเก็บเรื่องลำดับและอนุกรมได้โอ้โห เฉพาะบทนี้บทเดียวคะแนนนี่ปาไปเกือบยี่สิบคะแนนแล้วนะครับ สี่ข้อสิบคะแนนอะแล้วนี่มันออกมา ห้าหก ข้อนี่ก็เกือบเกือบยี่สิบคะแนนได้แล้วนะ เนาะก็ลองดูนะครับบทนี้ไม่ยากเกินไปโอเคนะสำหรับข้อต่อไปเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของสถิติแล้วนะครับนี่ครูก๊อบอยู่กับเรื่องลำดับและอนุกรมมาหลายข้อเลยทีเดียวโอเคครับอย่าลืมกดแชร์เอาไว้ดูนะครับกดติดตามเอาไว้ให้ครูครูก๊อบอัพคลิปแล้วน้องๆจะได้ตามมาดูกันนะครับจะเป็นเด็กหกสี่หรือเด็กปีไหนก็ได้นะครับก็เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามกดแชร์เอาไว้นะสำหรับข้อนี้เนี่ยข้อยี่สิบสามก็จบแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมสวัสดีครับ